โอ้เธอวันนี้เป็นไงแต่เริ่มแต่เช้า
งานเริ่มแต่เช้าค่ะ นี่ลูกค้าได้ชุดสี รู้อะไรเธอหุ้ยงาน หนามากเลยอะ
dash dash dash
แดดเก่านะคะ เหลืออยู่ชุดสุดท้ายแล้วเนาะ
ชุดสุดท้าย
นี่อันนี้แบบว่าหลงมาด้วยนะคะ
ลูกค้ามาจากไหนมาเธอ
หลุดจอไหมยังไม่รู้เลยยังไม่ได้ถามเลย
นี่ เดี๋ยวรอดูนะครับ
สวยมากตัวนี้
ไป
เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยนะจาน
เฮ้ยเฮ้ยระวังแตกเลย
ตูดเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะ
นี่ เช็ดให้ดีเด้อเธอมีวันนี้เป็นไงบ้างอัปเดตหน่อยตอนเช้า
ตอนเช้าวันนี้เหรอฝนตก
นี่ฝนตกอ่ะพี่ช่างมาเติมของนะครับ
อะไรอะ อ๋อลูกค้าเติมของค่ะนะคะวันนี้ลูกค้าเติมของ
แล้วก็โน่นลูกค้าปิดอันนั้นไป
มีปิดชุดสีสีเหลืองไปนะคะ
ซื้อใหม่ไอ้
เรียบร้อย10 อัน
แบตเตอรี่เครื่องนะ
นี่นะครับ ปิดที่เหลืองเดี๋ยวเอาลงให้นะครับ เดี๋ยวเราดูสักครู่นึง
ในหน้าร้านวันนี้นะคะโอ้โห ลูกค้าปิดไปอีกหนึ่งชุดค่ะเวฟ110i สีเหลือง นี่ หน้าร้านก็จะโล่งๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้เลย